คุณหนูสลับตัวตอนที่สามสิบเก้า ลังสีลื่นล้มในห้องน้ำแล้วก็สลบไป ซึ่งเรื่องเกิดขึ้นภายในห้องของตัวเอง กว่าจะมีคนพบเห็น ก็รุ่งเช้า โชคดีที่มียานนท์ รักษาเบื้องต้นก่อนไปถึงโรงพยาบาล นาทีนี้ แม้ยังไม่รู้สึกตัว แต่ก็ปลอดภัยแล้ว ห่วงแต่ว่า จะกลับมาเป็นปกติไหม ยานนท์ คุณปู่เป็นยังไงบ้าง คุณพ่อครับ พักนี้บ้านเราเป็นอะไรเจอแต่เรื่อง หลังจากพ่อก็มาปู่อีก คุณพ่อไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผม จะดูแลคุณปู่เอง อืม งั้นพ่อก็วางใจฝากด้วยนะยานนท์ ครับ พอเรื่องนี้ทำให้ไกรวิทย์มีโอกาสได้กลับมาบริหารโรงพยาบาลอีกครั้ง และนั่นคือจุดประสงค์ และความต้องการของไกรวิทย์อย่างมาก หลังจากแสงเทพออกไปไกรวิทย์ ก็เข้ามาพูดคุยกับยานนท์สอบถามเรื่องอาการ คุณปู่จะรู้สึกตัวเมื่อไหร่ อันนี้ก็ไม่แน่นอน อาจจะวันหรือสองวันผมไม่แน่ใจ ถ้าคุณปู่รู้สึกตัวเมื่อไหร่ให้รีบบอกพี่ทันที ครับ แต่ว่าพี่ไกร อยู่ห้องติดกับคุณปู่ไม่ได้ยินเสียงอะไรบ้างเหรอครับ ไม่ไม่ได้ยินอะไรเลย คืนนั้นพี่กลับดึกแล้วก็เมาด้วย พอล้มตัวลงนอนก็หลับไปเลย นี่ก็สายมากแล้ว เราไปพักเถอะเดี๋ยวพี่ดูแลคุณปู่แทนเอง ไม่เป็นไรครับผมยังไหวอยู่ พี่ชาย ช่วยงานแทนคุณปู่จะดีกว่า อืม งั้นพี่ฝากด้วยนะ ครับ อุบัติเหตุแน่เหรอไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุ เพราะศรีชัยก็ไม่ใช่คนอ่อนแอ เป็นคนแก่ที่แข็งแรงและเป็นหมอ ไม่น่าจะเกิดเรื่องทำนองนี้ได้ หลังจากไกรวิทย์ออกไปละวี ก็เข้ามาพร้อมกับจักรพรรดิ แต่ยานนท์เลือกที่จะออกไปคุยข้างนอกกับจักรพรรดิแทนโดยให้ละวีอยู่กับคุณปู่ จักรพรรดินึกแปลกใจ คุณเอาสูตรยานี้ไปที่ร้านยาทีคุณไว้ใจผม ใช่ผมไว้ใจคุณ คุณไม่ไว้ใจพี่คุณ อย่าพูดอย่างนั้นเลย เอาเป็นว่า ผมเชื่อใจคุณก็พอ รู้สึกดีชะมัดในที่สุดก็พูดออกมาสักที นี่คุณ อย่าคิดอะไรเพ้อเจ้อเกินจริง ผมมีสิทธิ์จะคิดไม่ใช่เหรอ รีบไปได้แล้ว แล้วก็ อย่าให้ผมต้องไม่ไว้ใจคุณอีกคน รับรองได้ คุณไว้ใจผมได้เลย จักรพรรดิไปแล้ว แต่ละวียังอยู่ข้างใน พี่ได้ยินหมดแล้วนะ พี่ไม่ได้โกรธแค่น้อยใจ ไม่แปลก ที่ยานนท์จะระแวง อย่าคิดมากสิพี่ เขามันคนว่างงาน หาอะไรให้เขาทำ จะได้อยู่ห่างๆผมหน่อย อีกอย่างพี่ก็ต้องดูแลคุณปู่อยู่เป็นเพื่อนผม จริงเหรอ แบบนั้นจริงๆเหรอยานนท์ จริงสิครับ แต่พี่ยังมีงานอยู่นะ พี่ต้องไปที่โรงงานยา ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ ถ้าว่างเมื่อไหร่ ค่อยมาก็ได้ อืม งั้นพี่ไปนะ ในที่สุดก็เหลือแค่ยานนท์ที่ดูแลศรีชัย ยานนท์ได้ทำการฝังเข็มอีกครั้ง และครั้งนี้ทำให้ศรีชัยรู้สึกตัว เมื่อเขารู้สึกตัวก็จับมือของยานนท์ คุณปู่ ยานนท์ ไกรวิทย์ ไกรวิทย์อยู่ไหน ตรวจคนไข้อยู่ข้างนอกครับ ดีแล้ว ไกรวิทย์ มันกำลังหลงผิด เกิดอะไรขึ้นครับคุณปู่ ที่แท้ไกรวิทย์ก็ทะเลาะกับคุณปู่นี่เอง ทะเลาะกันเรื่องพาณิชย์ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุ จนศรีชัยล้มในห้องน้ำ แม้จะไม่ได้ตั้งใจ แต่ไกรวิทย์ก็ผิดเต็มๆ ที่พยายามหาสูตรยาไปให้กับพาณิชย์ พอเข้าใจว่าศรีชัยมีส่วนรู้เห็น และรู้สูตรยาของยานนท์ คุณปู่ ถึงเจ้าไก่มันจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ปู่ก็คิดว่าอาจมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกก็ได้ แล้วคุณปู่จะทำยังไงครับ ปู่จะให้ไกรวิทย์แต่งงานออกไป อะไรนะครับ แต่งงานออกไป ใช่ จะได้อยู่ห่างจากพาณิชย์ เรื่องนี้ปู่คิดมาดีแล้ว รอแค่บอกพ่อของเรา แล้วพี่ไก่จะยอมเหรอครับคุณปู่ ไม่ยอมก็ต้องยอม แต่เรื่องนี้ต้องฝากหลานด้วย ฝากผม ใช่ หาคนที่จะมาแต่งงานกับพี่ไก่ของเราที หา จะหาจากไหนเนี่ยคุณปู่ ใครก็ได้ จักรพรรดิรู้จักคนเยอะ ขอให้จักรพรรดิช่วย อะไรนะครับ จะให้จักรพรรดิช่วย แต่เขาจะรู้จักคนดีๆที่ไหน ขนาดเขายัง ปู่เชื่อ ว่าเขาจะเลือกคนดีๆ และเหมาะสมกับไกรวิทย์ได้ ปู่ขอร้องเถอะนะยานนท์ ก็ได้ครับคุณปู่ งั้นหลานก็รีบไปคุยกับจักรพรรดิเถอะ ไม่ต้องห่วงปู่ แต่ไม่ได้หรอกครับ คุณปู่จะอยู่คนเดียวได้ยังไง ไม่เป็นไร แค่บอกให้พยาบาลมาเฝ้าปู่ก็พอ ไกรวิทย์ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายปู่ ครับ เอาแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้ามีอะไรให้รีบบอกผมทันที อืม หลังจากคุยกับปู่ ยานนท์ก็ตามจักรพรรดิมาที่ร้านยา โชคดี ที่เขายังอยู่ที่นั่น แต่พอได้ฟัง คำขอจากยานนท์จักรพรรดิก็ถึงกับสะอึก หาคนมาแต่งงานกับไกรวิทย์ ยานนท์ ดูจริงจัง แต่เขาเนี่ย คิดไม่ถึง ปู่อนุญาตเอง คุณว่าไงพอจะช่วยได้ไหม คุณปู่ย้ำว่าต้องเป็นคุณเท่านั้น ที่จะช่วยได้ ผมเองก็รู้จักคนไม่เยอะ ไม่สะดวกคุยตรงนี้เลย พวกเขายังยืนคุยกันอยู่หน้าร้าน ทำให้ยานนท์พยักหน้าให้จักรพรรดิ ขึ้นไปชั้นสามกับตัวเอง จักรพรรดิถึงกับยิ้มกุ้มกิ่มเดินตามยานนท์ขึ้นไปยังชั้นบน พอมาถึง ก็นั่งลงบนโซฟา มิน่าล่ะ ถึงชอบอยู่บนนี้ มีครบเลย เหมือนกับห้องตำราไม่มีผิด เพียงแต่ ไม่มีตำรา ไม่มีหนังสือ นี่คุณอย่าแซวได้ไหม อ้อไม่มีเตียงอีกอย่างนี่คุณ ยังไม่จบ จบก็ได้ คนน่ะผมหาให้คุณได้แต่ พี่ของคุณจะรับได้ไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง คุณปู่โอเคก็พอแต่ว่า คุณ คิดว่าหาได้จริงๆเหรอ เพื่อนฉันเอง ตุลา มันนั่นเป็นนักกฎหมาย เอาเป็นว่ามันทำหลายอย่างกันแล้วกัน แล้วก็หัวรั้น หัวแข็งไปบ้าง ไหวเหรอ ก็ไม่แน่ใจอะแต่เขาไม่ใช่พวก จิตวิปริตหรอกนะที่ชอบทำร้าย ร่างกายคนอื่น คงไม่ถึงขนาดนั้น ถ้าจะมีก็ เวลาโกรธเท่านั้น โอ้ ค่อยสบายใจหน่อย งั้นเอาตามนี้ ฉันจะพาตุลามาดูตัวที่โรงพยาบาลเลย ว่าไง โอเค แต่ว่า ต้องพาไปหาคุณปู่ก่อน ได้เลย แต่ รางวัลผมล่ะผมจัดการเรื่องนี้ให้แล้ว แล้วรางวัลผม นี่คุณจะเอาอะไรอีกอ่ะ เอาอาหารสักมื้อหนึ่งก็พอ คุณ กินฟรีไปตั้งหลายมื้อละ คุณยังจะกินฟรีอีกเหรอ ก็ อยากกินทุกวันแบบที่เคยบอกไว้ แต่เรื่องนั้นคุณก็ขอไว้แล้วนี่ สรุปคือคุณรับปากแล้วใช่ไหม อืม ดีจัง งั้นคุณคงไม่กลับไปที่โรงพยาบาลแล้วใช่ไหม เพื่อดูแลคุณปู่ ไม่แล้ว คุณปู่ว่าจะให้พยาบาลมาดูเอง งั้น ผมจะมาทานอาหารกลางวันกับคุณ อืม ฉันจะรอนะ โอเค จักรพรรดิไปหาตุลาเพื่อบอกเรื่องนี้ ตุลาถึงกับเหวอ ต้องมีเมียเป็นผู้ชายเหรอ ซึ่งจักรพรรดิเองก็ไม่ว่า จะยอมเป็นเมียหรือว่าจะเป็นผัวก็เลือกเอาเลย เพราะตุลาไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธแกนี่บ้าไปแล้วแน่ๆจะให้ฉันมีเมีย แกจะมีผัวก็ได้นะ ไม่ได้ฉันต้องมีเมียเท่านั้น ใครใช้ให้แกเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ฉันล่ะ ไม่งั้นแกบังคับฉันไม่ได้หรอก ก็ยังมีไอ้ทีอีกคนถ้าไม่ใช่แก เอาเป็นว่าฉันตกลงกันแล้วกันแล้วเรื่องหนี้สิน ก็หักลบไปกันแล้วกัน หลังจากนี้แกก็ไม่มีเจ้าหนี้ เฮ้ย ให้ตายสิ ไม่คิดเลยว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ แต่ก็ยังดี ล้างหนี้ได้แถมได้เมีย ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จำใจพูดใช่ไหมเนี่ย เราเลือกได้ไหมล่ะ แล้วฉันจะไปเจอว่าที่เมียได้ตอนไหน เมื่อแกพร้อมพรุ่งนี้ก็ได้ โอ๊ยโอ๊ย พรุ่งนี้เร็วไป เอาไว้อีกสักสองสามวันแล้วกันให้ฉันทำใจก่อน ก็ได้ ตุลามีโอกาสทำใจ แต่ไกรวิทย์ไม่มีแม้แต่โอกาสจะรู้ แต่คนที่รู้ และมาดูแลศรีชัยอยู่ ตอนที่ศรีชัยคุยโทรศัพท์กับยานนท์ ก็ถึงกับ ถึงกับขนลุกขนชันเพราะคิดไม่ถึง ว่าปู่ จะจับพี่ชายแต่งงาน แล้วคนที่แต่งงานด้วยก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ที่แน่ๆ เป็นผู้ชาย งานนี้ไกรวิทย์ปฏิเสธไม่ได้นอกจากปฏิเสธไม่ได้แล้ว ก็ยัง ต้องเสียโอกาสดีๆไป อย่างการบริหารโรงพยาบาล แน่นอน คุณปู่จับแต่งงาน ก็เพราะเรื่องนี้ แกหุบปากเอาไว้ ห้ามบอกไกรวิทย์เด็ดขาด เออคุณปู่นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมคุณปู่ถึงได้จับพี่ไกรแต่งงาน ถ้าแกอยากรู้ ฉันบอกแกก็ได้แล้วฉันจะจับแกแต่งงานอีกคน เอองั้นไม่ต้องบอกดีกว่านะครับ ผมก็ไม่ได้อยากรู้อะไรนัก แต่ยานนท์รู้นี่ครับคุณปู่คงจะไม่จับยานนท์แต่งงานหรอกนะครับ ไม่แน่นอนเพราะยานนท์มีคู่อยู่แล้ว ไม่ต้องจับแต่ง อีกหน่อยเขาก็แต่งกันเอง คุณปู่คงไม่ได้หมายถึงจักรพรรดิ นั่นแหละ จักรพรรดินั่นแหละ โอ้คุณปู่ เข้าข้างกันเห็นเห็น คุณปู่ลำเอียงมากไปแล้ว ฉันเป็นปู่ ฉันจะลำเอียง แล้วจะทำไม เอ่อ ไม่ทำไมหรอกครับ ไม่ทำไมเลย จะค้านไปทำไม เดี๋ยวก็ซวย ถูกจับแต่งงานแบบไก่วิทย์หรอก ละวีไม่โง่และเลือกที่จะเอาใจ คุณปู่ครับ ถ้าอย่างนั้น คุณพ่อจะยอมเหรอครับ ต้องยอม ยังไงก็ต้องยอม ถ้าไม่ยอม ฉันก็จะจับมันแต่งงานเหมือนกัน โอ้คุณปู่ นี่คุณปู่กะว่าจะไม่ให้มีลูกมีหลานเลยเหรอครับ ใครว่าฉันจะให้มันแต่งกับผู้ชาย ฉันจะให้มันแต่ง กับคนใกล้ตัวนี่แหละ คุณปู่จะหมายถึง ป้าสาลี ใช่ มันไม่เกินไปหน่อยหรอครับ คุณพ่อแค่ชอบชอบป้าสาลี แต่คงไม่ได้อยากใช้ชีวิตคู่ กับป้าสาลีหรอกครับ ก็เพราะแบบนี้ไง พ่อของแก ก็เลยต้องยอมฉัน คุณปู่นี่สุดยอดไปเลย รู้จุดอ่อนของคนในบ้านทุกคน ว่าแล้วเขาไม่ควรมีปัญหากับปู่และไม่ควรขัดใจ ไม่ขัดใจก็ไม่มีปัญหา ชีวิตก็อยู่อย่างสบายๆ ให้ตายที่ผ่านมา คุณปู่ใจดีมากแล้ว